เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ นางฟ้านักซิ่ง มะปราง อลิสา สาวสวยผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ในเวลาไม่กี่ปีที่อยู่ในวงการสายซิ่ง ดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ คว้าแชมป์ในสนามแข่งมาแล้ว โดยในล่าสุดนะคะกับรายการการแข่ง Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม ในรุ่น Toyota Yaris Ativ Lady One Make Race หมายเลข หนึ่งหนึ่งห้า สนามที่ หนึ่ง บางแสน สตรีทเซอร์กิต ชลบุรีสาวปรางก็เปิดฤดูกาลอย่างสวยงามคว้าอันดับสองมาครองได้สำเร็จหลายรางวัลเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้สาวมะปรางยังโพสต์ภาพและคลิปที่น่ายินดี พร้อมบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจมาเชียร์นะ พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดแล้ว เรารู้ว่าทุกคนมาครั้งนี้เพราะอะไร ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานแสนนานเหลือเกิน ปลอถ้าวิดีโอตกหล่นค่ะใครไปต้องขออภัยด้วย
ช่วยรางวัลครับผม <laughs> เออนะมีจะเอาเงิน สนามแรกเท่านั้นเองนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ